จิตตกล่องกระดาน ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์คุณหญิงนงเยาว์ ที่ได้กรุณามอบหนังสือ ที่ระลึกการจัดสร้าง พระพุทธธรรมทิฏฐิศาสดา พร้อมกับภาพนี้ให้เมื่อครั้ง เสร็จสิ้นงานพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนั้น ภาพเหตุการณ์เมื่อครั้งคุณหญิงนงเยาว์ มากราบนมัสการนิมนต์หลวงปู่ ไปร่วมงานพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธสิหิงค์ ภปร. บทสนทนาในวันนั้น ผมอยู่ในเหตุการณ์ มีอาจารย์นรีทิพย์ร่วมอยู่ด้วย ท่านขอให้ผมช่วยดูแล ช่วยต้อนรับคุณหญิงนงเยาว์ และคณะที่มาในวันนั้น จากภาพที่เห็นท่านทำมือมาใกล้ๆร่องกระดาน ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวที่หลวงปู่เคยสอน สมัยก่อนที่มาฝึกหัดภาวนากับหลวงปู่ช่วงปีแรกๆ จิตผมมักจะตกภวังค์เป็นประจำ อาการตกภวังค์คือบริกรรมภาวนาไตรสรณคม จนจิตเริ่มสงบ จนไม่รำคาญในเสียงที่อยู่รอบๆตัวแล้ว กายเบาจิตเบาไม่ฟุ้งซ่าน จิตปล่อยวางคำบริกรรมภาวนาไป แต่ทำไมกำลังของสติอ่อนลงอ่อนลง มีอาการเคลิ้ม คล้ายคนหลับ แล้วจิตก็นิ่ง รู้สึกสบายอยู่อย่างนั้น อาการอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งติดต่อกันเป็นเดือน เมื่อมาวัดสะแกกราบหลวงปู่ ท่านรู้ว่าผมตั้งใจภาวนา แต่ยังไม่ก้าวหน้า เพราะยังทำไม่ถูกวิธี ท่านจึงเมตตาชี้แนะวิธีแก้ไข จิตที่กำลังจะตกภวังค์ หลวงปู่ยกตัวอย่าง โดยทำมือของท่านแบบในภาพ ว่าทีแรกผมภาวนามาแบบนี้แบบนี้ หลวงปู่ทำมือเหมือนคนเดินบนไม้กระดานแผ่นหนึ่ง ตามแนวขวาง ท่านทำมือช้าๆ จนมาถึงตรงร่องกระดาน แล้วท่านก็หยุดที่ร่องตรงหน้าท่าน ท่านว่า จิตแกตกร่องอย่างนี้เลยไม่ไปไหน จะแก้ยังไงดีครับ ผมกราบเรียนถามท่าน หลวงปู่ตอบว่า ทำปิติให้เกิด ตรงนี้สำคัญมากสำหรับผู้ปฏิบัติหัดใหม่ หากสามารถทำปิติให้เกิดขึ้น ก่อนจิตจะเข้าสู่ภวังค์ จิตก็จะฟูอิ่มเอิบมีกำลัง ไม่ตกล่องกระดาน ดังที่หลวงปู่ท่านเปรียบ เหมือนคนตาดี มีหลุมมีบ่ออยู่ข้างหน้า ก็สามารถมองเห็นได้ทัน ก่อนตกหลุมตกล่อง หยุดได้ก่อนที่จะตก ถอยหลังตั้งสติให้ดี ก่อนกระโดดข้ามไป จิตที่กำลังเข้าสู่สมาธิในระดับที่สูงขึ้น จะต้องผ่านช่วงภวังค์นี้ก่อน จะช้าหรือเร็ว แล้วแต่ความชำนาญในสมาธิของแต่ละคน แต่ถ้าผ่านอย่างมีสติเข้มแข็งแล้ว สมาธิภาวนาก็จะก้าวหน้าได้เป็นลำดับต่อไป ปิติสามารถทำให้เกิดขึ้นได้หลายวิธี ด้วยการระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณของการให้ทาน รักษาศีล คุณของพระนิพพาน เป็นต้น บางคนนึกถึงพุทธประวัติตอนที่ทำให้ซึ้งใจ เช่น ครั้งที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญเพียรสลบไปถึง3 ครั้ง บางคนนึกถึงความเสียสละ ความเมตตาของหลวงปู่ ของครูอาจารย์ ของพ่อแม่ หรือแม้กระทั่งในหลวงของเรา แล้วท่านผู้อ่านล่ะ ทำปิติให้เกิดได้อย่างไร แนะวิธีวางอารมณ์ หลวงปู่เคยพูดเสมอว่า ผู้ปฏิบัติต้องหมั่นตามดูจิตรักษาจิต สำหรับคนที่ไม่เคยปฏิบัติแล้ว ไม่รู้จะดูที่ไหน ดูอะไร รู้สึกสับสน แยกไม่ถูก เพราะไม่เคยดู ไม่เคยสังเกต เคยอยู่แต่ในความคิดปรุงแต่ง อยู่กับอารมณ์ แต่แยกอารมณ์ไม่ได้ ยิ่งคนที่ยังไม่เคยบวช คนที่อยู่ในโลกที่วุ่นวาย ยิ่งดูจิต เห็นจิตของตนได้ยาก หลวงปู่ท่านเปรียบให้ผมฟัง โดยท่านกำมือและยื่นนิ้วกลางมาข้างหน้า ท่านว่าเราภาวนานาทีแรกก็เป็นอย่างนี้ สักครู่ท่านก็ยื่นนิ้วชี้ออกมา แล้วก็ยื่นนิ้วนางพร้อมกับทำมือไหวเล็กน้อย สุดท้ายท่านยื่นนิ้วหัวแม่มือ และนิ้วก้อยตามลำดับ ออกมาจนครบ5 นิ้ว ท่านทำมือโคลงไปมา เหมือนเรือจะล่ม เปรียบการภาวนาของนักปฏิบัติที่จิตแตก ไม่สามารถรวมใจให้เป็นหนึ่งได้ ผู้ฝึกจิตถ้าทำจิตให้มีอาการหลายอย่าง จะสงบไม่ได้ และไม่เห็นสภาพของจิตตามเป็นจริง ถ้าทำจิตให้ดิ่งแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียวแล้ว จิตก็มีกำลังเปล่งรัศมีแห่งความสว่างออกมาเต็มที่ มองสภาพของจิตตามความเป็นจริงได้ว่า อะไรเป็นจิต อะไรเป็นกิเลส อะไรควรรักษา และอะไรควรละ ดอกบัวกับตัวอยาก วันหนึ่งผมพาเพื่อนๆมากราบหลวงปู่ที่วัดสะแก น้องๆผู้หญิงนำดอกบัวมาถวายท่าน ด้วยมีทั้งบัวขาวและบัวฉัตร พอถึงวัดก่อนที่จะถวาย บางคนนำดอกบัวมาพับกลีบจนเห็นเกสรด้านใน บ้างก็นำดอกบัวมาแกะกลีบบิดไปบิดมา ให้ดูเหมือนดอกกุหลาบ หลวงปู่ท่านมองดูนิ่งอยู่ สักครู่ท่านก็หันมาถามผมว่า หลวงปู่ ดอกบัวที่พับกับดอกบัวที่ไม่พับ อย่างไหนอยู่ได้นานกว่ากัน อย่างที่ไม่พับครับ หลวงปู่ เออ ก็เรามันอยากนี่นา อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ ข้าฝากแกไปคิด